สวัสดีครับมาอัปเดตรถกันหน่อยนะครับคันนี้เป็น T100 นะครับเจ้าของชื่อคุณเดี่ยวนะฮะจากจังหวัดเพชรบุรีฮะเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์จะขับรถยนต์มาจากเพชรแล้วก็จะขี่กลับเพชรบุรีเลยนะครับ คันนี้ผมหารถให้ฮะแล้วก็จัดทรงแต่งให้เรียบร้อยเลยนะครับ มาดูรถกันหน่อยฮะโอ้โหสวยมากคันนี้ มือเดียวป้ายแดงกิ๊บกิ๊บเลยนะฮะ สวยแบบ กิ๊บมากๆคุ้มมากๆครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะวิ่งน้อยมากฮะเพื่อนๆวิ่งเพียงแค่ 1,645 กิโลเท่านั้นนะฮะคันนี้เป็น T100 นะครับ เดี๋ยวผมอยากจะให้เพื่อนๆลองฟังเสียงแตรนะครับเดี๋ยวจะให้พี่อู๊ด เฮโมโตนะช่วย
ดู อย่างกับรถทัวร์
<laughs> เหมือนรถยุโรปพี่โอ้โห ขออีกทีฮะ
ดังมากอ่ะ ได้ยินไปถึงฝั่งโน้นเลย
จัดให้เลยนะครับโอเค
เดี๋ยวพี่จะใส่ด้วย
คันนี้เป็น step แรกครับเพื่อนๆเริ่มต้นจากรถเนี่ยเดิมๆเลยนะครับแล้วก็มาทำ step แรกใช้งบประมาณในการทำแบบนี้เลยเนี่ยประมาณ 7-8 หมื่นบาทได้ทรงนี้เลยนะครับพวกเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ยุ่งเราแค่ custom เท่านั้นนะฮะมีการจัดทรงแบบนี้ทุกอย่างนะครับใครที่มีรถเดิมๆ T100 T120 อยากทำทรง cracker แบบนี้ก็ส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมอยู่ร้านทั้งวันนะครับผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับรถลูกค้าที่ส่งเข้ามาทำนะครับ ให้ดูครับหล่อๆเลยครับ โอเคครับฝากด้วยนะครับสำหรับ T100 ครับคันนี้ฮะ สวยจบลงตัววิ่งน้อยครับ